ค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดนะคะ จากโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยก็จะพามาชมรีวิวนะคะ เป็น Ford Ranger Wildtrak นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 132,000 บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะคะ ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 180 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรเลย วันนี้มาพร้อมกับชุด Wide Body หน้าเหล็กคันนี้เลยที่ทำให้รถดูดุและก็ดูแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวอาจจะพาไปชมกันทีละจุดเลย เริ่มจากด้านหน้านะคะ มาพร้อมชุดหน้ากระจัง เป็นคำว่า Ford FORD นะคะ จะเป็นตัวสีดำนะคะ ตัดขอบด้านนอกด้วยสีแดงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กรอบตัวกระจังด้านนอกนะคะ จะเป็นสีดำด้าน จับคู่มาพร้อมไฟ LED นะคะ ซึ่งเป็นแสงสีขาว จะช่วยให้ดูโดดเด่นและมีมิติที่ สวยยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวไฟหน้าออยใช้เป็นการ custom ให้นะคะ เป็นไฟหน้า Mustang เพิ่มในส่วนของตัวครีบฉลามให้ทั้งหมด 3 ครีบนะคะ เพิ่มไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็ตัวไฟวงแหวน รวมถึงไฟลูกแก้วด้านในด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Red Eye หรือว่า Blue Eye นะคะ จะเป็นแดงกับน้ำเงินนะคะ แล้วก็ตัวสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ที่ใหญ่เต็มฝากระโปรงเลยนะคะ จะเป็นสีตัวรถตัดด้วยสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวม้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะ ว่าอยากตัดเป็นสีอะไรนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นตัวรูปแรดก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับชุด กันชนหน้าเหล็กของตัว Hummer นะคะ ตัวนี้จะทำให้รถดูใหญ่ดูดุแล้วก็ช่วย safety เวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุได้ค่อนข้างเยอะเลย มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมห่วงโอเมก้าด้วยนะคะ ตัวนี้ห่วงโอเมก้าตัวนี้นะคะ เราได้มียางกันกระแทกให้ด้วย เวลาที่ลูกค้าขับขี่นะคะ ก็จะไม่เกิดเสียงดังนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานนะคะกะระยะด้านหน้า 4 จุด แล้วก็สามารถย้ายมาใส่ให้ที่ตัวกันชนตัวนี้ด้วยนะคะ และยังสามารถใช้งานได้อยู่เหมือนเดิมด้วยนะคะ ค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ ก็ถือว่าดุดันกันมาก ๆเลยนะคะ แล้วก็ดูใหญ่ด้วย ส่วนด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับตัวชุด wide body นะคะ ตัวนี้จะใหญ่จากตัวถังรถเดิมออกมาประมาณ 3 นิ้วนะคะทำให้รถดูมีมิติคล้ายๆ กับตัว Raptor เลยนะคะ ถือว่าใหญ่และลงตัวมากๆเลย รวมถึงตัวซุ้มล้อด้วยเป็นซุ้มล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้ว ซึ่งมาพร้อมชุด wide body นะคะ ตัวนี้เป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นตัวเดียวกับตัว Raptor นะคะ แล้วก็จับคู่มาพร้อมกับตัวล้อแม็ก ตัวนี้มาพร้อมกับตัวแม็กออฟโรดนะคะ เป็นสีดำตัดขลิบด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนตัวหมุดรอบๆตัวแม็กนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความโดดเด่น แล้วก็ตัดกับตัวชุดแต่งซึ่งเป็น Hummer อยู่แล้วด้วยนะคะ จับคู่มาพร้อมกับตัวยางนันกังนะคะ ตัวนี้เป็นยาง RT นะคะ เป็นเหมาะกับกึ่งออฟโรดหรือว่าเป็นออนโรดนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งสอง สภาพถนนเลย แล้วก็ได้มีการยกขึ้นให้นะคะ คันนี้ออได้ยกด้านหน้าขึ้นให้ 3 นิ้วนะคะ พร้อมกับเปลี่ยนโช้คนะคะ เป็นโช้คของ ตัว Profender นะคะ แล้วก็ปีกนก Profender เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ถือว่าจัดเต็มทั้งช่วงล่างแล้วก็ตัว body ด้านนอกเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะมาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์ลิเวอร์พูลแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยเอาใจแฟนหงส์นะคะ ตัวนี้ถือว่าจัดเต็มเลย แล้วก็ยังมีสติกเกอร์ Wildtrak ที่มาจากตัวรถ ตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวเบ้ารองมือนะคะติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะ เป็นสีดำด้านพร้อมคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้ ด้านบนนะคะเขามาพร้อมกับคิ้วกันสาดเข้ารูป 4 ชิ้นแบบนี้เลย ในรุ่น Wildtrak นะคะราวหลังคาด้านบนนะคะเขามีมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ ตัวนี้ยึดเจาะมาให้จากโรงงานนะคะ สำหรับ Wildtrak นะคะ ด้านในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแผงข้างประตูคอนโซล หรือว่าตัวเบาะนะคะ จะเป็นหนังทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ในรุ่น Wildtrak เลย แล้วก็ส่วนตัวเบาะนะคะเขาก็เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็ตัดด้วยขีบสีส้มแบบนี้เดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ พร้อมเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ด้านผู้ขับขี่ให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วย ส่วนพวงมาลัยเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ แล้วก็มีระบบ multifunction ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับสายวางสาย ควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัย แล้วก็ตัว Cruise Control นะคะ ช่วยรักษาความเร็วให้กับคุณลูกค้าด้วย รวมถึงหน้าจอนะคะที่เป็น ขนาด 8 นิ้วนะคะ เป็น sync ที่รองรับ Android Auto Apple CarPlay แล้วด้วย สามารถโทรฉุกเฉินไปที่ศูนย์นรินทร์1669 ได้แล้วด้วยนะคะ และยังเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีดด้วยนะคะ แบบก้าวกระโดดนะคะ ตัวนี้ ด้านท้ายนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Wildtrak จะมาพร้อมกับตัว roll bar นะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ติดมาจากตัวรถเลย จะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีตัดนะคะ เป็นสีส้มตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านท้าย ออยจัดเต็มให้ด้วยชุดกันชนท้ายนะคะ เป็นของ Hamer เลย ใหญ่มากๆแข็งแรงเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟถอยด้านหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะที่มาจากโรงงานยังสามารถใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะคะ รวมถึงตัวห่วงโอเมก้าสีแดงตัวนี้เราก็มีมาให้ครบแล้วนะคะ กาบฝาท้ายเราก็ติดตั้งให้นะคะ เป็นกาบฝาท้ายสีดำด้านนะคะ ฟอนต์คำว่า Ford ก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีแดงนะคะ ตัวนี้จะเป็นจุดตัดที่ลงตัวมากๆเลย ถือว่าเป็นการคุมโทนที่ดูดุและเพิ่มความเป็นสปอร์ตด้วยนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้นะคะ คันนี้โลโก้เรามีกล้องถอยด้านหลังมาให้แล้วด้วยนะคะ ต้องบอกว่า Wildtrak นะคะเขามาทั้ง ระบบความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ระบบช่วยเหลือในการขับขี่ต่างๆ ค่อนข้างครบครันเลย แล้วพอเราใส่ชุดแต่งเข้าไปก็ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยนะคะ สวยหล่อและลงตัวเลย ค่ะก็สำหรับคันนี้นะคะออยก็ได้แต่งจัดเต็มให้กับคุณลูกค้าแล้ว เดี๋ยวออยพาชมรอบๆคันกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าที่ชอบนะคะ สไตล์การแต่งแบบนี้ และออปชั่นความปลอดภัยต่างๆ ที่คันนี้มีมาให้ก็สามารถโทรเข้ามาคุยกับออยได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับออยด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ